สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ MBK Center นะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับก็เดี๋ยวพามาเดินดูเนี่ยตอนนี้เขามีงานอาหารนะครับอยู่ที่ MBK เนี่ยเริ่มต้น 20 จนถึงวันที่ 29 นะครับ 20 ถึง 29 พฤษภาคม 2565 ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาเดินท่องเที่ยวแล้วก็มาเดินซื้อของได้นะครับอันนี้มีข้าวเหนียวมะม่วง มีแบบว่า ของกินแบบเยอะแยะเลยเดี๋ยวขนมก็มีไก่ทอดก็มี โอ้น้ำส้มอันนี้ช่วงนี้ชาวต่างชาติมาเยอะแล้วนะทุกคนไดฟูกุก็มีนะครับไดฟูกุ อันนี้แบบน้ำพริก เดินดูด้านนู้นส้มตำ มีส้มตำแซ่บอุบล มี หอยนางรมปูม้าอะไรเงี้ยลูกชิ้นไปดูด้านนี้ ด้านนี้ก็จะมีลูกชิ้นไม้ละ3 บาทนะครับเนี่ยเขาก็จะมีเป็นที่นั่งให้กินตรงนี้ด้วย อยู่ ใกล้ๆกับสยามนะเนี่ยคือถ้าเราจะไปสยาม แล้วก็ข้ามตรงฝั่งด้านนั้นได้นะครับ แล้วก็เดินไป สยาม ตรงนั้นก็เป็นมาบุญครองสยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ เดินใกล้ๆกัน นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศภายในงานในงานเขาก็จะมีแบบของเยอะแยะมากมายเลยเนี่ยมี หมูทอดก็มี หมูทอดไก่ทอด อันนี้ก็ โซนฝั่งด้านนี้นะมันจะมี จริงๆอ่ะ งานเขาน่าจะจัดเยอะอยู่แต่ว่าร้านค้าอาจจะยังลงไม่หมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนู้นกัน นี่นะครับเราเดินมาด้านนี้ก็ อยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้านะครับเขาก็จะมีเป็น มี ร้านค้าหลายอย่างเลย ของกิน ผัดไทยไฟทะลุก็มีอันนี้คือลูกชิ้นหมูบีบสดนะครับ โอ้นะ อันนี้ก็เป็นปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการแสดงให้ดูด้วยนะ MBK เดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้มีเป็นผัดไทยนะครับ คือแม่ไม้มวยผัดไทยคือแม่ไม้มวยไทยผสมจังหวะชีวิตของฮิปฮอปและหมอลำ MBK Center นะทุกคนเดี๋ยวเขาจะมีการแสดงเดี๋ยวเรารอดูว่าแบบเขามีการแสดงอะไรให้เราดูบ้างนะ นี่ งานของเขาก็จะเป็นว่า floating market ของกินริมน้ำนะครับของกินริมน้ำความอร่อยจาก ริมปิงถึงตาปี 20-29 พฤษภาคม 2565 นะครับ 10 โมงถึง 3 ทุ่มชั้น G บริเวณลาน Avenue A ถึง C แล้วก็ Center Hall นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินลองเดินดูด้านนี้ เดี๋ยวเขาจะมีแบบว่าการแสดงอะไรเพิ่มเติมนะมันมีแบบ กล้วยปิ้งด้วย ด้านนี้ก็มีกล้วยปิ้ง ไม้ละ10 บาท นะเดี๋ยวลองเดินดู ด้านนู้นก็มีแบบเยอะแยะเลย โอ้จริงๆแบบเขาน่าจะจัดพื้นที่ใหญ่อยู่นะแต่ว่าร้านค้าอาจจะยังลงไม่เยอะเลยอ่ะ นี่มีแบบว่าเนื้อวัว อันนี้เป็นอะไรอ่ะไดฟุกุ ไดฟุกุก็น่ากิน เนี่ย เขาก็เริ่มมีแบบร้านค้ามาลงพอสมควรแล้วนะ เริ่มตั้งแต่20จนถึงวันที่29นะครับ ซูเอ้ยอันนี้เป็นแบบขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะลาวาชิ้นละ29 บาทนะครับ ดูน่ากินทั้งนั้นเลยอะ ขนมเปี๊ยะ กล่องละ100นะครับ4ชิ้น100 บาท อันนี้ก็มีแบบพาย มีพายเผือกพายแฮมชีสพายอะไรเงี้ย ข้าวขาหมูด้านนู้นก็มี เดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้ ด้านนี้ก็มีเป็น แหนมนะครับ แหนมหม้อมีน้ำพริกหนุ่ม ของกินเยอะแยะ อ๋อด้านนี้ก็มีสายไหม นี่ สายไหมนะครับ ชุดละ60ชุดละ100ชุดละ200แล้วแต่ว่าสนใจไดฟุกุตอนนี้แบบรู้สึกว่าร้านขายไดฟุกุเยอะมากเลยนะ อ๋ออันนี้เป็นแบบว่าเป็น เป็นน้ำเป็น หมู โอ้แบบขาหมูกรอบนี่มีร้านขาหมูกรอบ ขาหมูกรอบ by Chef Day นะครับโอ้น่ากินมากขาหมู2ขีด200 3ขีด290ฝั่งด้านนี้ก็มีเป็น เกาลัดด้วย เกาลัดมีน้ำพริก โอ้ยน้ำพริกแบบเยอะแยะเลย3กระปุก3กระปุกถึง100ครับกระปุกละ40 3กระปุก100นี่มีทุเรียนด้วย1กรัม199 บาทมีขนมปังโอ้ยเยอะแยะเลย นู่นด้านนู้นก็มี อีกร้าน2ร้าน MBK Center นะครับ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาเดินนะ20ถึงวันที่29นะครับถ้าแบบวันถัดๆไปเนี่ยจำนวนร้านก็อาจจะมากขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้เป็นแบบวันแรกนะเรามาถ่ายวันที่20พอดี ผ่านมาปุ๊บเนี่ยเห็นวันที่20เนี่ยเราพาเดินชมก่อนเลยเผื่อว่ามีอะไรน่าสนใจ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบชาชักอะไรเงี้ย ลูกชิ้น มีลูกชิ้นไม้ละ10 บาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็นห่อหมกทะเล มีแบบหลายอย่างเลยห่อหมกทะเลเนี่ยเขามีเป็นชุดอย่างนี้ด้วย ห่อหมกย่างไข่ต้มน้ำพริกนะครับนี่เลยอยู่ ใต้ MRT เอ้ย BTS เนี่ย BTS นะครับถ้าใครมาก็คือสามารถที่จะมา BTS สนามกีฬาแห่งชาติแล้วก็เดินลงมาได้เลยแล้วก็เนี่ยเดินชมบรรยากาศตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู เวทีการแสดงนิดนึงว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมนะ แต่ด้านในก็จะเป็น MBK Center ถ้าใครมาก็มาด้วยรถไฟฟ้าได้นะครับ อ๋อรู้สึกว่า ฝั่งนั้นจะมีการแสดงมีขนม อันนี้เป็นร้านขนม 3ถ้วย50หม้อแกง3ถ้วย50ขนมหวานน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมู ไปดูการแสดงด้านนู้นดีกว่า <laughs> ก็น่าจะแบบ ประมาณนี้นะเขาก็ ร้านค้าก็เริ่มแบบน่าจะทยอยลงนะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันแรก เนี่ยเดี๋ยววัน 2-3 เพราะว่าเขามีแบบถึง29เลยนานอยู่ เนี่ยโอ้เนี่ยมีการแสดงอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูการแสดงนิดนึงนะครับ ก่อนกลับนะครับเดี๋ยวพามาเดินดูบรรยากาศบริเวณ ลานหน้า MBK นิดนึง นี่ คนเยอะมาก <laughs> ดูครับ คนเยอะ ที่แบบบรรยากาศตอน เย็นๆนะครับ ฝั่งนนสยาม โอ้ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะ เดินไปสยามนะครับเพื่อที่จะ นั่งรถไฟฟ้า กลับไปฝั่งรถไฟใต้ดินนะครับ โอ้ดู บรรยากาศกรุงเทพมหานคร แล้วก็บริเวณสยามช่วงเย็นนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ โอ้ยตรงนี้สวยดีเดี๋ยวให้ดูตรงนี้หน่อยหนึ่ง นี่ คนชอบมาเดินถ่ายรูปกันตรงนี้เลยเนี่ย MBK Center แล้วก็แบบมายืนถ่ายบรรยากาศเดี๋ยว อนาคตเขาสร้างตรงนี้เสร็จก็จะสวยมากเลย เดี๋ยวเดินหน่อยหนึ่งอุ้ยรถไฟฟ้ามา รถไฟฟ้ามา รถไฟฟ้ามา โหดูตรงนี้สวยมาก ตรงนี้ทำใหม่แล้วป่ะว่าดูร่มรื่นมากบรรยากาศดีมาก แบบ ดูเหมือนอยู่ในป่า นะ ตรงนี้คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกันนะ มีมุมเนี่ย คือเขารื้อแบบตึกต่างๆออกแล้วพอเขารื้อตึกต่างๆออกปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันก็โล่งนี่เขาก็มาถ่ายคู่กับตึกนี้ ตรงตึกตรงนี้ข้างหน้าคนก็มาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย